สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ พี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ รวมถึงทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางงวดประจำวันที่ 26 นะครับกุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับทุกครั้งฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม ก็แนวทางของเราในงวดล่าสุดนั้นนะครับพี่อุตส่าห์เดินดีมาหลายงวดเนาะนะครับอุตส่าห์เดินดีมาหลายงวดงวดล่าสุดนั้นหลุดนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมในงวดที่แล้วนั้นผมให้6เนาะ6กับ5นะครับแต่ว่า 5 ก็ไปอยู่ในเลขหน้านะครับเนาะนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับในงวดที่แล้ว ส่วนแนวทางนะครับแนวทางงวดที่แล้วผลที่ออกเนาะนะครับ 953772 นะครับพี่ๆมาเลขหามเนาะนะครับในงวดล่าสุดมาเลขหามนะครับไม่พ้นเลขหามเลขเบิ้ลนะครับผม ก็แนวทางของเราวันจันทร์นะครับพี่ๆ แนวทางของเราวันจันทร์นะครับ เลขเด่นตารางนะครับผม ในวันจันทร์นะครับ แนวทางที่ผมได้ก็จะมีในที่เลข 4 นะครับผม เลข 4 นะครับ เลข 4 แล้วก็เลข 3 นะครับ เลข 1 เลข 7 เลข 5 เลข 0 นะครับพี่ๆ 314705 นะครับ เลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับเนาะ มาดูในตัวประกบคู่นะครับ ในตัวประกบคู่ที่ผมจะให้นะครับ ก็จะมีในที่ 10 นะครับ 13 43 นะครับ 70 75 05 นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แนวทางผมเนาะอาจจะไม่มีสูตรคำนวณเหมือนอาจารย์ท่านอื่นหรือแอดท่านอื่นเนาะก็ผมคิดคำนวณไว้แล้วนะครับเนาะแล้วก็มาจับวางแนวทางนะครับในเลขตารางให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับ เพราะว่าแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับ ก็ถือว่าแนวทางเราก็เดินดีนะครับเนาะก็เดินมาดีมาหลายงวดแล้วนะครับ สายรูดสายเจาะนะครับ แต่ว่าในงวดล่าสุดนั้นหลุดนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ผมให้ไปที่ 10 นะครับ 10 แล้วก็ 10 แล้วก็ 70 นะครับ 13 นะครับพี่ๆ10 13 70 เนาะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางในตัวเจาะนะครับ ส่วนแนวทางในเลขชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวของเราก็จะมีในที่ 510 นะครับ 170 แล้วก็ 113 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ510 170 แล้วก็ 113 นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่นี่เลย 510 กับ 170 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนนะครับแนวทางในตัวเน้นกับตัววิ่งนะครับเนาะเด่น 2 ตัวในงวดนี้ผมให้ไปที่เลข 7 กับเลข 1 นะครับ 2 ตัวเด่นเนี่ยผมคิดว่า น่าจะมานะครับพี่น่าจะมา 7 น่าจะยังอยู่นะครับในงวดที่แล้ว ในสูตรคำนวณคิดได้ 7 เนาะอีกสูตรหนึ่งคิดได้ 1 นะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆส่วนในนะครับพี่ๆตัวเด่นวิ่งลูดเนาะ เด่นวิ่งลูดนะครับ เด่นวิ่งลูดงวดนี้ผมให้ไปที่เลข 1 นะครับพี่ๆเนาะชอบเลข 1 นะครับ นี่ครับผม เนาะท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่นะครับ เม็ดเดียว เม็ดเดียวให้ไปที่ 10 นะครับ ให้ไปที่ 10 เนาะท่านใดชื่นชอบนะครับ ผมก็แนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ข่าวก่อนออกไปนะครับ ก่อนออกไปก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าการกดไลค์นะครับเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับ ให้พี่ๆสมาชิกท่านอื่นได้มารับชมด้วยนะครับผม ก็ท่านใดชื่นชอบแนวทางในรอบไหนเนาะก็หลากหลายแนวทางนะครับ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หรือท่านใดนะครับที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะครับเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็ไปที่หน้าช่องชุมชนนะครับ ก็คือว่าผมโพสต์ QR code ไว้แล้วนะครับ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะครับ เข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มี 2 กลุ่มนะครับ กลุ่ม 1 มี 300 กว่าท่านนะครับ อีกกลุ่ม 1 มี 100 กว่าท่านนะครับเนาะก็ท่านใดสนใจก็เข้ามาเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะครับพี่ๆเพราะว่าในกลุ่มนั้นก็คือหลากหลายแนวทางนอกเหนือจากที่ผมลงในช่องทาง YouTube นะครับ เริ่มตั้งแต่ในรอบเช้านี่ก็จะเป็นลาวอาเซียนนะครับ ที่ไม่ได้ลงใน YouTube นะครับลาวอาเซียน แล้วก็จีนแล้วก็ห้างเสงนะครับฮานอย HD ฮานอยสตาร์หรือว่าหุ้นไต้หวันนะครับ เกาหลีนะครับเนาะก็รวมไปถึงรอบเช้ารอบบ่ายด้วยนะครับ ไทยเย็นด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะหลากหลายแนวทาง ถ้าเป็นรอบดึกก็จะเป็นพวกลาวอาเซียนนะครับลาวอาเซียน แล้วก็หุ้นสามรัฐนะครับเนาะรวมไปถึงดาวโจนส์สตาร์ด้วยนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็ลองเข้ามารับชมเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับไม่ชอบก็สามารถออกไปได้นะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ นะครับ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มชื่อผมในนามผมเนาะแล้วเก็บค่าเขาเรียกว่าเก็บค่าบริการหรือว่าเสียค่าใช้จ่ายใดๆนั่นคือไม่ใช่กลุ่มผมนะครับพี่ๆเท่าที่ผมรู้มาตอนนี้นะครับ อาจจะมีชื่อในนามผมเนี่ย2กลุ่มนะครับ2กลุ่มนะครับเนาะก็เป็นกลุ่มมิจฉาชีพเนาะผมอาจจะไม่ใช่คนดังนะครับ อาจจะไม่ใช่คนดัง แต่ว่ามิจฉาชีพเขาก็แอบชื่อเราไปสร้างกลุ่มนะครับ แล้วก็เอาแนวทางผมไปลงด้วยนะครับ แล้วก็แนวทางอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะครับ ก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะครับ เป็นหูเป็นตาด้วยระมัดระวังด้วยนะครับ ช่วงนี้มิจฉาชีพก็เยอะนะครับพี่ๆแต่เท่าที่รู้มาก็คือในนามผมชื่อผมนั้นมี 2 กลุ่มนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ